เครื่องยนต์ต้นกำลังพลังชีวมวลแล้วก็นำแก๊สเนี่ยมาใช้กับเครื่องยนต์เราจะเชื่อมต่อกับไดนาโมมันก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟ ในระบบของเรานะครับมันก็จะประกอบไปด้วยส่วนของการผลิตแก๊สการแปลงพลังงานแก๊สพลังงานไฟฟ้านะครับเราจะสามารถนำไฟฟ้าเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย การดูแลบำรุงรักษาตัวเครื่อง gasifier ใช้ไปนานๆมันก็อาจจะสึกกร่อน ขั้นตอนการติดตั้งเครื่องส่วนที่ 1 ส่วนของการผลิตแก๊สนะครับส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการแปลงพลังงานแก๊สเป็นพลังงานไฟฟ้าการติดตั้งนะครับเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือการเตรียมฐานกำหนดจุดวางเครื่องจักรนะครับเราก็ขอเป็นอธิบายง่ายๆก็คือโรงจอดรถธรรมดาแล้วก็วิธีการวางครับให้มีสเปซโดยรอบเครื่องประมาณ 1 เมตรส่วนที่ 2 ก็เป็นการต่อระบบแก๊สจากเครื่องผลิตแก๊สมาเข้าเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นจุดนี้ครับสังเกตว่าจะมีวาล์วอยู่ 2 จุด วาล์วด้านบนเอาไว้สำหรับ test แก๊สนะครับวาล์วด้านล่างต่อไปเข้าเครื่องยนต์ครับแล้วก็ต่อตามสายที่มีลักษณะมีความแข็งครับเวลาโดนแดดโดนร้อนแล้วมันไม่ยุบก็คือเราต่อแก๊สเข้าไปตรงกรองอากาศครับตอนที่เครื่องดูดอากาศเข้าไปเนี่ยก็จะดูดแก๊สเข้าไปด้วยครับแล้วก็ไปเผาไหม้ภายในห้องเผาไหม้ครับตัวที่ 3 ระบบไฟฟ้าจากตัวเครื่องไดนาโมไปหาตัว gasifier เนื่องจากว่าตัวเตา gasifier เนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยก็จะเชื่อมจากตัวไดนาโมของเครื่องปั่นไฟนะครับมาเข้าที่เบรกเกอร์ของเครื่อง gasifier นะครับ วิธีการใช้งานเครื่อง gasifier ขั้นที่ 1 เลยครับเราเติมเชื้อเพลิง ลงไปในเตาก่อนลักษณะเชื้อเพลิงที่เราใช้ครับก็คือต้องเป็นเชื้อเพลิงที่แห้งความชื้นไม่เกิน 15% มีลักษณะเป็นทรงกระบอก ขนาด diameter ประมาณ 1 นิ้วความสูงก็ประมาณ 1 นิ้วใส่ที่ hopper นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาครับเราปิดแค่พอตึงๆมือครับเนื่องจากว่าตัวระบบมันเป็นระบบดูดมันจะไม่มีควันออกปากเตาอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเตรียมที่จะจุดเตาแต่ว่าในตัวระบบของเราเนี่ย มันจะมี blower ใช้ไฟฟ้าครับเราก็จะต้อง สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วเราก็เร่งเครื่องครับเพื่อให้ ตัวไดนาโมเนี่ยปั่นไฟที่220 โวลต์เราก็ on เบรกเกอร์ตัวนี้เพื่อให้เกิดการจ่ายไฟฟ้านะครับไฟฟ้าที่ก็จะจ่ายจากไดนาโมครับมาที่ เบรกเกอร์ของเครื่อง gasifier นะครับที่ตัวเบรกเกอร์ของเครื่อง gasifier เนี่ยมันจะมีเบรกเกอร์อยู่ 2 ตัวก็คือจะมีเบรกเกอร์สำหรับ blower ดูดแก๊สครับแล้วก็ blower ของเครื่องระบายความร้อนเราก็จะเปิด blower ของเครื่องดูดแก๊สก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเปิด blower ของเครื่องระบายความร้อน ก่อนที่จะเปิด blower ของตัวดูดแก๊สนะครับเราก็จะต้องเช็คแน่ใจว่า blower สามารถดูดลมเข้าได้ปล่อยแก๊สออกได้มันก็จะอยู่ตรงตัวเตานะครับมันจะมีปลั๊กนี้ปิดอยู่เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับปิดอยู่ที่ รูจุดเตาครับเราก็ถอดปลั๊กนี้ออกก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเปิดวาล์วระบายแก๊สครับเพื่อให้เกิดการไหลของแก๊สภายในระบบได้นะฮะเราก็เปิดประมาณสัก ครึ่งหนึ่งครับ เมื่อเราเปิด blower เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ จุดหัวเผาขาหมูครับแล้วนำไปจ่อที่บริเวณกลางตัวเตาแล้วเราก็มองดูครับให้เปลวไฟวิ่งเข้าไปในรูถ้าเราจ่อหัวเผาขาหมูใกล้ๆเนี่ยแล้วเกิดไฟดับ อาจจะเป็นอันตรายได้เนื่องจากแก๊ส LPG ที่เราใช้มันไม่ได้ติดไฟพอมันเข้าไปอยู่ในเตาแล้วหากว่าเราจุดไฟติดทีหลังตรงนี้ก็คือจะมีแก๊สอยู่ในเตาอาจจะเกิดการระเบิดแต่การระเบิดนี้จะไม่รุนแรงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเรามีตัวกั้นเวลาที่มันระเบิดมันก็จะออกมาตรงรูตรงนี้แค่นั้น จุดเตาแล้วนะครับ มันก็จะมีควันเกิดขึ้นที่ปล่องระบายในระยะแรกอาจจะเป็นควันแล้วยังไม่ติดไฟนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5นาทีแล้วก็เอาหัวเผาขาหมูมาลองจุดไฟเทสดูถ้าเกิดว่าหัวเผาขาหมูเนี่ยจุดไฟแล้วไฟติด ครับเราดึงหัวเผาขาหมูออกมาแล้วไฟยังติดอยู่ก็แสดงว่าตัวเตาของเราเนี่ยเกิดแก๊สได้อย่างมีคุณภาพแล้วไอ้ตรงนี้มีจุดสังเกตอีกอันนึงก็คือเปลวของเราในช่วงระยะเวลากลางวันเนี่ยเปลวมันจะใสมองไม่เห็นสีแดงก็แสดงว่าตัวกรองเรายังมีคุณภาพดีเมื่อแก๊สของเรามีคุณภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะจ่ายแก๊สไปที่เครื่องยนต์เราก็จะมาปรับวาล์วช้าๆฟังเสียงการตอบสนองจากเครื่องยนต์นะครับก็คือถ้าเราปรับวาล์วได้เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงเสียงของเครื่องยนต์จะมีขึ้นน้อยมาก พอเราเปิดวาล์วเข้ามาแก๊สก็จะไหลเข้าเครื่องตัวเครื่องมันจะเร่งเครื่องขึ้นนะครับแล้วตัวระบบ control เนี่ยก็จะควบคุมเครื่องให้อยู่ในรอบคงที่เราต้องคอยดูว่าอันที่1เลยโวลต์จะต้องอยู่220โวลต์เฮิร์ตมิเตอร์จะต้องอ่านเฮิร์ตได้50เฮิร์ตเครื่องยนต์นะครับมันจะหมุนที่ 1,500 รอบกรณีที่เรามีการปรับแก๊สเพิ่มขึ้นมิเตอร์ทั้ง3นะครับมันจะต้องอ่านค่าได้เท่าเดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าไปนิดหน่อยแล้วก็วิ่งกลับมา ที่ค่าเดิม การนำไฟฟ้าไปใช้นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์กระแสไฟที่เปิดแล้วคงที่เนาะอย่างเช่นหลอดไฟฮีเตอร์นะครับเวลาที่เราเปิด on ปุ๊บอุปกรณ์เหล่านี้จะใช้ไฟฟ้าตามที่ nameplate กำหนดมาแล้วก็อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งเป็นพวกมอเตอร์ อุปกรณ์มอเตอร์จะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าตอนที่สตาร์ทจะใช้แอมป์สูงมากกว่า nameplate เราเผื่อไว้เลยประมาณ 3 เท่า สมมุติว่ามอเตอร์กินไฟ 12 แอมป์ เวลาที่เราจะสตาร์ทมอเตอร์ 2 ตัว 2 ตัวมันจะ 24 แอมป์นะครับเราจะต้องทิ้งเวลาให้ห่างกันประมาณ 1 นาที หรือเราต้องให้มอเตอร์ตัวแรกเนี่ย run ที่ 1,500 รอบให้ได้ก่อน ความหมายก็คือเวลาที่มอเตอร์ 12 แอมป์สตาร์ทมันจะกินไฟ 36 แอมป์ถ้าเราเปิด 12 แอมป์พร้อมกัน 2 ตัวเป็น 24 แอมป์คูณ 3 มันก็จะประมาณ 72 แอมป์ครับซึ่งจะเกินกำลังของเครื่องปั่นไฟ มันก็จะใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีใช้สตาร์ทเครื่องแรกกินไฟครั้งแรก ประมาณ 30 แอมป์ทิ้งเวลาห่างไป 1 นาที ไอตัวแอมป์ที่มันใช้เนี่ยมันก็จะกลับมาที่ 12 แอมป์ตาม nameplate ก็แปลว่าเรามีกระแสที่สามารถใช้ได้ 48 แอมป์เราใช้ไปแล้ว 12 แอมป์ยังเหลือกระแสให้เราใช้อีก 36 แอมป์ซึ่งเราสามารถสตาร์ท มอเตอร์ขนาด 12 แอมป์ได้อีก 1 ตัว การดูแลบำรุงรักษาตัวเครื่อง gasifier อันแรกเลยครับก็คือตัวเตาด้านในเตาเขาจะมีตะแกรงเอาไว้กันเชื้อเพลิงสำหรับการเผาไหม้นะครับใช้ไปนานๆตัวตะแกรงมันก็อาจจะสึกกร่อน ถ้าเกิดว่าเวลาตะแกรงสึกกร่อนแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีแก๊สเกิดเป็นความร้อนขึ้นนะครับจังหวะนี้ก็คือต้องเปลี่ยนตะแกรงต่อมานะครับเป็นตัวไซโคลนจะต้องคอยถ่ายขี้เถ้านะครับตัวนี้มันจะเป็นฝุ่นละเอียด 40 ชั่วโมง แล้วก็ถ่ายขี้เถ้าครั้งหนึ่งแล้วก็ลำดับต่อมาครับเป็นตัว heat exchanger ตัวนี้ข้างในจะเป็นทิ้วคล้ายๆท่อของหม้อน้ำมันจะมีขี้ฝุ่นนะครับเข้าไปตันที่ท่อนั้นประมาณ 250 ชั่วโมงครับเราก็จะต้องทำความสะอาดจุดสังเกตนะครับก็คือว่าปริมาณแก๊สมันจะหายไปปกติเรามีแก๊สออกที่จุด flare เรามากเยอะครับพอมันตัน มันก็จะน้อยลงลำดับต่อไปครับก็จะเป็นตัวกรองอันนี้ผ่านระบบระบายความร้อนมาแล้วแก๊สเย็นนะครับแต่ว่าในระบบการเผาไหม้อะมันจะต้องมีน้ำเกิดขึ้นนะครับพอเมื่อมันเย็นแล้วครับมันก็จะเกิดการกลั่นตัวของน้ำน้ำก็จะมาขังอยู่ด้านล่างเวลาที่เราใช้ไปหรือว่าหลังจากการใช้งานพอที่เครื่องเย็นแล้วครับเราก็เปิดวาล์วเพื่อระบายเอาน้ำออกลำดับต่อไปเป็นตัว blower ครับตัว blower ก็คือเป็นตัวดูดแก๊สเนาะที่เราจะต้องบำรุงรักษาครับก็คือว่าตัวใบพัดเนี่ยอาจจะมีฝุ่นไปจับไปเกาะนะครับก็วิธีการสังเกตคือมันเกิดการสั่นที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็อาจจะต้องถอด blower มาแล้วก็ทำความสะอาดใบพัดครับตัวกรองครับในนี้ก็เหมือนกันครับดูการอุดตันแล้วก็ระบายน้ำออกครับมันตันแล้วก็เปลี่ยน การดูแลรักษาเครื่องยนต์บำรุงรักษาเหมือนกับรถยนต์ก็จะมีอันที่1ตัวน้ำมันเครื่องอยู่ที่ประมาณ150ชั่วโมงนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งแล้วก็ดู หม้อน้ำนะครับ สังเกตดูมิเตอร์ ความร้อนนะครับ ว่ามันสูงขึ้นไหมถ้ามันสูงขึ้นก็อาจจะต้องเช็คหน่อยครับว่าน้ำแห้งหรือเปล่า อีกจุดหนึ่งคือตอนที่แก๊สเข้ามาตรงนี้จะมีกรองอากาศ ตัวแก๊สมันอาจจะกรองไม่สะอาดเต็มที่นะครับ ตัวกรองอากาศก็จะมีลักษณะดำหรืออุดตันนะครับ ต่อไปเป็นการบำรุงรักษาตัวไดนาโมครับ ไดนาโมตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นไดแบบ มีแหวนมีแปรงถ่านนะครับ ตัวแปรงถ่านนี่มันจะอยู่ข้างในนี้ ถ้าเกิดว่าแปรงถ่านหมด ก็จะปั่นไฟไม่ออกครับ มันอาจจะมีเสียงดัง